بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد الحمد لله ในเนืมะอัลอิสลาม มาเถิดพี่น้องเรามาขอบคุณต่อ Allah سبحانه และ تعالى จากเนืมะต่างๆจากความโปรดปรานต่างๆของพระองค์ ที่ได้ให้แก่พวกเรา ทั้ง อัลซอฮิรนะทั้งเปิดเผย และก็อัลบาตินนะเนืมะที่อยู่แบบลับๆที่เราไม่รู้ ที่เราอาจจะไม่รู้มาก่อน หรือว่าเราอาจจะสัมผัสไม่ได้ และก็จงขอบคุณต่อ Allah سبحانه และ تعالى ในเนืมะอัลอิสลาม และในเนืมะอัลฮิดายะห์ และในเนืมะ สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับพี่น้องเราก็มาต่อ บทเรียนของเรา ในเรื่องของแนวทาง ของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ และก็แนวทางการปฏิบัติตามชาวซะลัฟ เราได้กล่าวในคราวก่อนนั้นก็คือฮุกุม นะหรือว่า กฎเกณฑ์อะไรคือกฎ นะหรือว่าฮุกุมของการ ตามแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ หรือว่าตามแนวทางชาวซะละฟุสซอลิห์ หรือนั่นก็คือตามแนวทางของท่านนบีและก็บรรดาซอฮาบะห์ ก็ดังที่เราได้บอกไปใน ข่าวก่อนนั่นก็คือ หลักฐานจากอัลกุรอานุลกะรีม และก็ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ได้บ่งบอกถึงการ วาญิบนะการจำเป็น ที่เราจะต้องปฏิบัติตามแนวทางที่ถูกต้อง และก็เป็นสิ่งที่ไม่อนุญาต ที่เราจะออกจากแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ และก็ไปตามแนวทางที่หลงผิด ไปตามแนวทางอื่นๆที่ไม่ใช่มาจากอิสลาม นั่นก็คือนะ โองการที่ชัดเจนนั่นก็คือ ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า วะอันนะฮาซาซิรอตีมุสตะกีมันฟัตตะบิอูฮ์ และนี่คือหนทางของข้าอันเที่ยงตรง พวกเจ้าทั้งหลาย จงปฏิบัติตามมันเถิด นะอัลลอฮ์สั่งให้ปฏิบัติตามมัน วะลาตัตตะบิอุสซุบุลและพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ไปตามแนวทางอื่นๆฟะตะฟัรรกบิกุมอันซะบีลิ ที่มันจะทำให้พวกเจ้านั้นออกจากหนทางของอัลลอฮ์ หมายถึงว่าถ้าหากว่าเราไปตามแนวทางอื่นๆในเวลาเดียวกันนั่นเลยมันจะทำให้เราออกจากหนทางของอัลลอฮ์ อันนี้คือความหมายของฟะตะฟัรรกบิกุมอันซะบีลิ อัลลอฮ์แล้วก็มันอันตรายพี่น้องถ้าหากว่าเรา ได้เฉยเฉย นะออกไปสู่หนทางที่มันน่ากลัวนั่นแหละอันตรายอย่างยิ่ง นะเป็นหนทางที่อันตราย และก็ใน อัลกุรอานุลกะรีมอีกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงสภาพของคนที่ ไม่ยอมตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ยอมตามทางนำอัลฮิดายะห์อันนี้ นั่นก็คือ โองการที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่ายะมะยะอัดดุซอลิมุอะลายะดัยฮิ ยะกูลุยาลัยตะนีอิตตะคัซตุมะอัรรอซูลิซะบีลา ในวันที่ คนซอลิมทั้งหลายหรือคนที่อาธรรมทั้งหลายหรือคนที่ชั่วชั่วทั้งหลายนั้นน่ะ จะกัด นะ จะกล่าวว่านะคนที่ชั่วชั่วทั้งหลายนั้นจะกล่าวว่า ยะมะยะอัดดุซอลิมุอะลายะดัยฮิเขานั้นเสียใจและก็ด้วยการกัดนิ้วมือของเขาเอง นะอันเนื่องมาจากความเจ็บปวดหรือว่าเจ็บช้ำ เขาก็จะกล่าวว่ายาไลตานีโอ้อนิจจาเอ๋ย อิตตะคัซตุมะอัรรอซูลิซะบีลาทำไมถึงฉัน ไม่ปฏิบัติตามท่านนบี นั่นคือกล่าวด้วยกับความเสียใจ และก็ปรารถนาอยากจะ กลับไปใหม่ นะปรารถนาต้องการ แต่นั่นก็ทำไม่ได้แล้ว เพียงได้แค่กล่าวอย่างเดียวในวันกิยามะห์ จะแก้ตัวก็ไม่ได้แล้ว อันเนื่องมาจากไม่ปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ไปตามแนวทางอื่นๆ แล้วก็กล่าวหลังจากนั้นอีกว่า ยาวัยละตาไลตานี ลัมอัตตะคิดฟุลานันคอลีลาโอ้อนิจจาเอ๋ย หรือว่ายาวัยละตานะมันก็ว่าโอ้ความวิบัติ นั่นคือหมายถึงว่าเขานั้นได้เจอกับความวิบัติความลำบาก ช่างลำบากเสียเหลือเกิน ไลตานี โอ้อนิจจาอีกนะหรือว่าด้วยความปรารถนาที่มัน เสียดาย ที่น่าเสียใจ ลัมอัตตะคิดฟูลานันคอลีลา ทำไมถึงฉัน นะฉันไม่น่าไปคบคนนั้นมาเป็นเพื่อนเลย อัลลอฮ์นั่นคือพี่น้อง สภาพในวันกิยามะห์คนจะเสียใจอันเนื่องมาจาก ไปคบกับคนที่ไม่ดีไม่ดี จนทำให้เขาคนนั้น ได้ออกจากหนทางของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็อีกโองการหนึ่งดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าเยามะตะกัลลบุวูจูฮุฮุมฟินนาร วันที่ คนเลวๆทั้งหลายนั่นแหละชาวนรกนั้น ได้ ถูกพลิกศีรษะ นะพลิกไปพลิกมาในนรกนั่นนะ เยามะตุกัลลบุวูจูฮุมฟินนารยะกูลุยาไลตะนาอะฏอนะอัลลอฮะวะอะฏอนะรอซูลาโอ้อนิจจาเอ๋ย ถ้าหากว่าฉันได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ได้เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์และได้เชื่อฟังต่อท่านรอซูล ก็ดี ก็จะเป็นการดี ยาไลตะนาอะฏอนะอัลลอฮะวะอะฏอนะรอซูลา แต่ว่าเขาไปเชื่อฟังใครล่ะ อะฏอนาซาดะตะนาวะกุบะรออะนะฟะอะฎัลลูนัสซะบีละ นะ วะกาลูร็อบบะนาอินนาอะฏอนาซาดะตะนาวะกุบะรออะนะ แต่เขาก็กล่าวว่าโอ้พระผู้อภิบาลของเราแท้จริงแล้วเราได้ไปตาม หัวหน้าของพวกเราคนใหญ่คนโตของพวกเรา พวกเขาก็ทำให้พวกเราหลงผิดไปกับพวกเขา ร็อบบะนาอาติฮิมดิอฟัยนิมินัลอาซาบดูในวันกิยามะฮ์อีกพี่น้องจะมีการสาปแช่งซึ่งกันและกัน บอกโอ้อัลลอฮ์ขอให้พระองค์ทรง นะลงโทษพวกเขาให้แรงให้หลายเท่า นั่นก็คือลองดูสิพี่น้องว่าจากที่เราเคยอยู่ด้วยกันเคยเป็นมิตรกัน นะเคยเชื่อฟังกันนะวันนั้นโดนสาปแช่ง บอกโอ้อัลลอฮ์จงให้พวกเขาได้รับโทษ ทวีคูณจากการลงโทษวะละอันฮุมละนังกะบีรอและจงสาปแช่งพวกเขา ให้มากๆด้วย นั่นคือ นะพี่น้องสภาพของวันกิยามะฮ์อันเนื่องมาจากผู้คนไม่ตาม แนวทางของท่านนบี ไม่ตามแนวทางของบรรดารอซูล และก็อีกโองการหนึ่งพระองค์ได้ทรงตรัสว่าวะอันซิรินนาส และจงเตือนมนุษย์นะเยามะยะตีฮิมุลอาซาบวันที่การลงโทษจะมาหาพวกเขา ฟะยะกูลุลลซีนะซะละมู คนที่อาธรรมทั้งหลายก็จะกล่าวว่า ร็อบบะนาอัคิรนาอิลาอัจลินกอรีบิน นุจิบดะอวะตะกะวะนัตตะบิอิรรุซุล พวกเขาก็จะกล่าวว่าโอ้อัลลอฮ์ขอให้เราประวิงเวลาให้เราใหม่ ให้เราสักนิดเดียวเถิด เพื่อเราที่จะตอบรับการเรียกร้องของพระองค์อันนี้คือรู้แล้วพี่น้องว่า คราวนี้ฉันจะเชื่อฟังพระองค์แล้ว มันเสียใจในวันกิยามะห์พี่น้อง คนถ้าหากว่า ได้รับการเรียกร้องของอัลอิสลาม อิสลามไปถึงเขาแล้วนั่นคือฮุจญะห์แล้วถือว่าเป็นการ หลักฐานได้ไปถึงเขาแล้ว แต่ถ้าเขาปฏิเสธจะเสียใจในวันกิยามะฮ์อย่างแน่นอนและก็เช่นเดียวกัน นะคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เช่นเดียวกัน นะถ้าหากเอาไปถึงเขาแล้วหลักฐานไปถึงเขาแล้วเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์แต่เขาไม่ตาม ก็จะเสียใจในวันกิยามะห์ นะนุจิบดะวะตะกะวะนัตตะบิอิรรุซุล เราจะปฏิบัติตามท่านแล้วเราจะเชื่อฟังพระองค์แล้วและเราก็จะเชื่อฟังเราจะตามบรรดารอซูลทั้งหลายที่มาบอก จะตามหนทางที่บรรดารอซูลทั้งหลายได้มาบอก มันคือพี่น้องหนทางแห่งความสำเร็จก็คือ หนทางที่บรรดารอซูลได้มาบอก แต่นั่นแหละพี่น้องก็ไม่มีประโยชน์ใดๆ หัวหน้าที่เขาเคยตามในวันกิยามะห์ก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขา ไหนละหัวหน้า นะหรือว่าอามีที่เขาได้ปฏิบัติตามนั่นนะหรือว่าเชื่อฟัง โดยที่ลืมหูลืมตา นะหลับหูหลับตาไม่ดูหลักฐานอะไรตามทุกอย่าง นั่นไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลยในวันกิยามะห์ อันนี้คือ จากหลักฐานอัลกุรอานนะพี่น้องแล้วก็มีอีกมากมาย ที่อัลลอฮ์สั่งให้ปฏิบัติตามมันฮัจญ์ที่ถูกต้องปฏิบัติตาม รอซูลหรือว่าสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และก็ในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเรามาดูหลักฐานจากหะดีษกันบ้างพี่น้อง ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นห่วงอุมมะห์ นะที่ท่านได้กล่าวได้ตักเตือนนั่นคือเป็นห่วงประชาชาติ ท่านนบีได้กล่าวก่อนหน้านี้แหละพี่น้อง ได้เตือนพวกเราก่อนหน้ามาแล้ว ก็เรา ให้เรียนรู้ว่าท่านนบีเคยเตือนอะไรมาก่อน ว่าจิบพี่น้องจะต้องเรียนรู้เรื่องศาสนาเพื่อที่เราจะไม่ได้ เสียใจหรือว่าเสียดายในวันกิยามะห์ ไม่ได้ขาดทุนทั้งโลกนี้และโลกหน้า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เอาซอนะได้วะซียะต นะได้สั่งเสีย บอกว่าอะลัยกุมบิลญะมาอะห์วะอียากุมวัลฟุรกะห์พวกท่านทั้งหลายจงอยู่กับญะมาอะห์ หมายถึงญะมาอะห์ที่ถูกต้อง ญะมาอะห์แห่งศาสนาที่ถูกต้อง นั่นแหละที่เรียกว่าอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นั่นน่ะเพราะว่าเขาคือปฏิบัติตามซุนนะห์เป็นญะมาอะห์ใหญ่ ในอดีตแล้วเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับบรรดาซอฮาบะห์ถือเป็นญะมาอะห์ใหญ่ แต่มาหลังๆนั่นแหละที่เริ่มแตกออกเป็นญะมาอะห์เล็กๆที่เริ่มแตกออกเป็นคนสองคนที่ มีแนวคิดที่ผิดเพี้ยนที่ออกจากญะมาอะห์ใหญ่ นะวะอียากุมวัลฟุรกะห์และพวกท่านทั้งหลายจงระวังในเรื่องของการแตกแยก หมายถึงแตกแยกออกจากญะมาอะห์ที่ถูกต้อง และก็เช่นเดียวกันตรงนี้คือความหมายคือญะมาอะตุลอับดานที่มีผู้นำอยู่ ถ้าว่าเขาอยู่ในอิสลาม แล้วก็ ท่านนบีก็ได้กล่าวหะดีษว่าอินนามายะกุลุซิ มินกอนะมิลกอซียะห์ที่จริงแล้ว สุนัขจิ้งจอกจะคอยจ้องหาหรือจะไปกิน แกะที่หลงฝูง นะหรือว่าแกะที่ออกไปไกลๆกอซียะห์คือ ออกไปจากไกลจากฝูงของมัน นี่คือศัตรูนั่นนะพี่น้อง อันตรายรอบด้าน เราต้องอยู่ญะมาอะห์อัลอิสลามญะมาอะห์ที่อยู่กับอัสซุนนะห์ ใครวันนี้ที่มีญะมาอะห์อัสซุนนะห์ก็อยู่ให้ดีๆพี่น้องประคบประคองให้ดีๆ นะให้เป็นหนึ่งเดียวกันบนสัจธรรม สามัคคีกันบนสัจธรรมพี่น้องช่วยกันตักเตือนซึ่งกันและกันด้วยดี อันนี้คือต้องรักษาซึ่ง ญะมาอะห์ที่ถูกต้องที่ปฏิบัติตาม สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอีกในหะดีษหนึ่งบอกว่าอัลญะมาอะตุเราะห์มะห์ การอยู่ในญะมาอะห์นั้นน่ะถือเป็นเราะห์มะห์วัลฟุรกะตุอาซาบ และการแตกแยกกันนะถือว่าเป็นการอาซาบนะเป็นการทรมาน นะเป็นความลำบาก นะสร้างความแตกแยกในสังคมลำบากพี่น้อง อันนี้คือ อีกในหะดีษหนึ่งแล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกในหะดีษหนึ่งรายงานโดยบุคอรีและก็มุสลิม นะท่านนบีได้กล่าวว่าอินนามาอะฮละกัลลซีนะ มินกับลิกุม นะแท้จริงแล้วคนที่เคยพินาศมาก่อนหน้านี้ก่อนหน้าพวกท่านทั้งหลายนั่นนะกัสเราะตุมัสซาอิลิฮิม วะคติลาฟิฮิมอะลาอัมบิยาอิฮิม ก็คือพวกเขานั้นชอบถามกันมาก ชอบเรื่องมากหมายถึง ในเรื่องศาสนาเนี่ยพูดถึงหมายถึงเรื่องศาสนาเนี่ยโดยเฉพาะ นะถามกันมาก นะ วะคติลาฟิฮิมและการ ที่พวกเขาแตกแยก มีความถกเถียงชอบถกเถียงกัน ชอบแตกจากบรรดารอซูล นะชอบแตกจากอัมบียาอิฮิมจากบรรดานบีของพวกเขา อันนี้คือ หนทางที่อันตรายหนทางที่ไปสู่ ความพินาศ แล้วก็ในหะดีษอีกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะได้กล่าวนะที่รายงานโดยอิบนุมาญะห์ นะหะดีษนี้เป็นหะดีษที่เราคุ้นหูกันทุกคน ตะรักตุกุมอะลัลบัยฎอ ฉันได้ทิ้งให้กับพวกท่านแล้ว บนทางนำที่ชัดเจน บนทางนำที่ขาวสะอาด อะลัลบัยฎอ นะที่ขาวผุดพอง ไลลุฮากะนะฮาริฮาซึ่งกลางคืนของมันเหมือนกับกลางวัน คือด้วยความชัดเจนตลอด ในอัลอิสลามนั่นน่ะชัดเจนหมดทุกอย่างแล้ว ลายะซีกุอันฮาอิลลาฮาลิกไม่มีใครที่เขวหรือว่าเฉยเฉยออกจากแนวทางนี้นอกจากเป็นคนที่จะพินาศทั้งนั้น อัลลอฮ์ นี่ออกจากสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไปตามแนวทางอื่นๆนั้นพี่น้อง หนทางที่อันตรายหนทางที่จบด้วยความพินาศ ลายะซีกุอันฮาอิลลาฮาลิก และก็ในอีกหะดีษหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนัชชัยฏอนุมามันฟาระกัลญะมาอะห์ ยรกุด แต่ที่จริงแล้วชัยฏอนจะอยู่พร้อมกับคนที่แตกออกจากญะมาอะห์ นะที่ชอบแตกออกจากญะมาอะห์ที่ถูกต้องหมายถึง ยรกุดูแล้วก็มันก็จะมา ขี่หรือว่าจะมาพาไป จะนำไปสู่แนวทางของชัยฏอนนั่นนะ อันนี้คือ จากหลักฐานหนึ่ง และก็ในอีกหะดีษเราก็เคยคุ้นหูพี่น้องที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเกี่ยวกับหะดีษอิฟติรอกเหมือนกัน ที่บอกถึงจะแตกจากประชาชาติอันนี้ที่ท่านนบีก็บอกมาก่อนล่วงหน้าแล้ว นะที่ท่านนบีได้กล่าวว่าวะอินนะฮูมัยยะอิชมินกุมบะดีฟะซยะรออิคติลาฟันกะซีรอ และแน่นอนใครก็แล้วแต่ที่ มีอายุยืนหลังจากฉันนี้ ฟะซยะรออิคติลาฟันกะซีรอ แน่นอนอย่างยิ่งเขาจะเห็นถึงความขัดแย้งกันอย่างมากมาย แตกแยกนะขัดแย้งแล้วก็แตกแยกกันอย่างมากมาย อัลลอฮ์นี่เราก็เห็นแล้วพี่น้องว่า เกิดตั้งแต่ในยุคของซอฮาบะห์แล้ว ที่เกิดกลุ่มกอดารียะห์บ้าง นะกลุ่ม คอวาริชบ้าง ญะฮ์มียะห์บ้าง มุอ์ตะซิละห์บ้างพี่น้องกลุ่มต่างๆเกิดขึ้นมามากมายแนวทางแบบใหม่ๆ แนวทางแปลกปลอมใหม่ๆซูฟีบ้าง ตะรีกัตบ้างอะไรต่างๆนี่ หลายกลุ่มหลาย แล้วกลุ่มใหม่ๆยุคปัจจุบันก็เหมือนกัน นะไม่ได้เว้นแต่กลุ่มเดียวพี่น้องกลุ่มต่างๆที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆนั่นน่ะ แล้วก็มีตั้งชื่ออะไรที่พวกเขาตั้งชื่อเอา บ้างก็ตั้งชื่อแนว ผู้นำของเขาเองบ้าง ใครละผู้นำของกลุ่มนี้ก็ชื่อตั้งชื่อกลุ่มของเขาเดียวกับผู้นำมันนั่นหรืออิงไปที่สกุลของเขาคนนั้น อันนั้นเป็นบางครั้งก็เป็นอย่างนั้น นี่คือกลุ่มใหม่ๆพี่น้อง นะนี่คือกลุ่มใหม่ๆทั้งนั้นเลยที่ท่านนบี มาบอกล่วงหน้าแล้วว่ามันจะเกิดขึ้น อะไรล่ะคือทางออกที่นี้ฟะอะลัยกุมบิซุนนะตีดังนั้นพวกท่านทั้งหลาย จง ยึดเอาซุนนะห์ของฉัน วะซุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีน และ แนวทางของคุลฟาที่อยู่ในสัจธรรม ที่ทรงธรรมพี่น้องคุลฟาอิรรอชิดีน นั่นคือคุลฟาหลังจากท่านนบีนี่ที่ทรงธรรมที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องหมายถึง อัดดูอะลัยฮาบินนาวาจิสดูท่านนบีมาเน้นย้ำอีก มาเน้นย้ำในรอบสองอีกเพราะอะไรล่ะพี่น้อง นั่นคือเน้นบอกว่าและจงกัดมันด้วยกับฟันกราม ถ้าหากว่า เจอซุนนะห์แล้วนะ พบกับทางที่ถูกต้องแล้วกัดด้วยมันด้วยกับฟันกราม อันแนวทางอันนี้นั่นนะ เพราะอะไรล่ะพี่น้องที่ให้กัดด้วยฟันกรามมันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการดึง อัลลอฮ์มีดุอาตอิลาอับวาบิญะฮันนัมตรงที่ท่านนบีได้กล่าว นะผู้นำหรือว่าผู้ที่คอยเรียกร้องไปสู่ประตูแห่งไฟนรกวะลัยยาซุบิลลาห์ นะเรียกร้องกลุ่มเรียกร้องคนต่างๆให้ไปสู่กลุ่มของพวกเขาเหล่านั้น นะแต่ที่เราได้บอกไปพี่น้องกลุ่มต่างๆก็เรียกร้องให้ผู้คนไปสู่แนวทางของพวกเขา นั่นแหละที่ว่ามันหนัก มันไม่หนักจะได้อย่างไรล่ะพี่น้องก็เลยนั่นแหละท่านนบีบอกว่าจงกัดมันเหมือนกับฟันกราม นะฟันกรามก็คือกัดที่มันแน่นที่สุดแหละ หมายถึงว่าจงยึดมันให้แน่นที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวจะมี การชักชวนมันมีการเชิญชวนไปสู่ความหลงผิดต่างๆนะนำไปสู่กลุ่มต่างๆอันนี้คืออัดดูอะลัยฮาบินนาวาจิซ แล้วก็เดี๋ยวนี้อีกพี่น้องนะที่เราก็ได้เห็นว่า นะกลุ่มต่างๆบางครั้งก็แนว อันตราย นะแนวสุดโต่งอัลลอฮ์ เรียกร้องเยาวชนวัยรุ่นบางครั้งไปสู่การญิฮาด แต่ว่าญิฮาดด้วยกับผู้นำมุสลิมีน นะคนที่เป็นผู้นำประเทศต่างๆ มารบมุสลิมด้วยกันเอง มาตักฟีรอันนี้แนวตักฟีร นะแล้วก็สุดท้ายก็บอกว่าเนี่ยไม่มีใครเลย ในโลกนี้นะที่เป็นมุสลิมนอกจากพวกเราทั้งนั้น อัลลอฮ์นั่น นี่บางครั้งเป็นบางกลุ่มเป็นอย่างนั้นพี่น้อง ถ้าพูดถึงประเทศนั้นประเทศนี้กาเฟรทั้งนั้นเลยผู้นำประเทศนั้นกาเฟรหมดแล้ว ผู้นำทุกประเทศกาเฟรทั้งนั้นเลยนอกจากพวกเขาเอง ก็เลยเหลือพวกเราที่จะต้องญิฮาดกับคนเหล่านั้นเขาว่าอย่างนั้นพี่น้อง นั่นคือแนวสุดโต่งแนวอันตรายแนวสร้างความ วุ่นวายในผืนแผ่นดิน นะแนวสุดโต่ง ภาษาของพวกเขาคืออาวุธแล้วก็ ทำลายข้าวของอย่างเดียว นี่พี่น้องนั่นแหละก็ระวังเหมือนกันพี่น้องว่ามันมีหลากหลายแนว บ้างก็ออกจะเป็นแนวคอวาริจ นะแนวออกจากผู้นำ ชอบด่าทอผู้นำ นะชอบ ขุดคุยเอาความผิดของผู้นำมาแฉนั่นสร้างความปั่นป่วนในพื้นแผ่นดิน เราอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ชาวมุสลิมนะพี่น้องที่รักทั้งหลาย ต้องตักเตือนด้วยกับความดี เราคนไม่ใช่ผู้นำเราก็ไม่ได้ไปแฉพวกเขาแม้กระทั่งคนที่ไม่ใช่ผู้นำ คนธรรมดาคนบ้านตาดำๆเนี่ยเราไปแฉเขาเขาก็คือความอับอาย นั่นหมายว่าเขาก็ไม่ใช่มีอำนาจอะไรไม่ใช่ได้มีตำแหน่งอะไรเขาก็มีเกียรติมีอะไรเหมือนกัน แล้วเขาจะฟังเราหรือไม่ล่ะพี่น้องเราไปแฉเขา ไปว่าเขาต่อหน้าผู้คนอย่างนั้น อันนี้อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ แล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ยังได้บอกนะว่าบ้านเมืองที่น่าอยู่ คุณลักษณะของบ้านเมืองที่น่าอยู่นั่น แล้วก็การเป็นอยู่ที่ดีนั้น นั่นก็คือการมีผู้นำที่คอยขอดุอาให้กับผู้ตาม แล้วก็ผู้ตามก็ขอดุอาให้กับผู้นำด้วย นะก็คือ นะต่างคนต่างขอดุอาให้ นะผู้นำก็ขอดุอาให้ ราษฎรอยู่ดี ผู้นำก็ขอดุอาให้กับราษฎรอยู่ในเราะห์มะห์ของอัลลอฮ์ ผู้นำก็ขอให้ราษฎรอยู่ในทางที่ดี อยู่มีความสุข นั่นคือเป็นผู้นำที่ มีความหวังดีกับ ราษฎร นั่นคือจะเป็นการดีผู้นำที่คอย ให้การดูแล ให้ความยุติธรรมกับราษฎร คอยสั่งใช้ทำความดีและก็ห้ามปรามความชั่วร้าย นะขอดุอาให้กับราษฎรอยู่ในทางที่ถูกต้องอันนี้คือเป็นผู้นำที่ดี และก็เช่นเดียวกันในบ้านเมืองนั้นก็ผู้ตามก็เหมือนกันต่างก็ขอดุอาให้กับผู้นำ นะผู้ตามหรือว่าราษฎรนั้นก็ต่างขอดุอาให้กับผู้นำว่าโอ้อัลลอฮ์ขอดุอาให้ผู้นำอยู่ในทางที่ถูกต้อง ขอให้พระองค์จงช่วยเหลือเขา โปรดช่วยเหลือผู้นำนี้ให้อยู่ในทางของพระองค์ อยู่ในทางอันนี้ คุซบินาซียติฮิมลิลบิรวัตตักวา ให้พวกเขาอยู่ในหนทางที่ดีและยำเกรงต่อพระองค์ ให้อยู่ในทางที่ถูกต้องฮูดาตันมุฮตะดีน ให้พวกเขาช่วยเหลือในภารกิจต่างๆฉันว่าภารกิจของผู้นำนะพี่น้องนะก็ ยากลำบาก หนักหน่วงสาหัส ไหนต้องบริหารประเทศไหนต้อง พัฒนาในเรื่องของการปกป้องประเทศการป้องกันเขตแดน การต่อสู้กับศัตรูรอบด้านบางครั้ง ไม่ใช่เรื่องธรรมดาพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเราบางครั้งก็พูดได้ตรงนี้แหละ นะแปลว่าเขาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ บางครั้งพอลงไปเป็นผู้นำเองเราจะรู้ นะว่ามันลำบากแค่ไหน มันหนักหนาแค่ไหนฉะนั้นว่า วาญิบนะพี่น้องหรือว่าหน้าที่ของราษฎรก็ช่วยกันขอดุอาให้กับผู้นำด้วย นั่นคือเป็นบ้านเมืองที่มีความสุข ต่างก็ขอดุอาให้ซึ่งกันและกัน ต่างก็ขอดุอาให้อัลลอฮ์ฮิดายะฮ์ซึ่งกันและกันต่างก็มีการตักเตือนที่ดี ต่างก็บางครั้งก็ แนะนำไปสู่หนทางที่ดี ต่างก็ถ้าหากว่าเห็นสิ่งที่ผิดพลาดก็ช่วยกันตักเตือน จากความชั่วร้ายอันนั้นด้วยกับลับๆแล้วก็พูดสุภาพ แล้วก็ให้เกียรติ อันนี้คืออะห์ลุสซุนนะห์ต้องอย่างนั้น แล้วก็บางครั้งพี่น้องที่รักษาทั้งหลายแนว คอวาริจหรือว่าแนวสร้างความปั่นป่วนนี่นั่นนะ มันง่ายพี่น้องเพราะมันตามอารมณ์ แล้วก็พร้อมเข้ากับอารมณ์บางครั้ง แต่ว่านั่นแหละอิสลามต้องควบคุมอารมณ์ให้อยู่ในหนทางที่ถูกต้องเหมือนกัน ต้องควบคุมอารมณ์ให้อยู่ อย่าได้ปล่อยอารมณ์แบบ ไม่เอาไหนอารมณ์ปั่นป่วน สุดท้ายก็สร้างความวุ่นวายในผืนแผ่นดิน อันนี้คือ สำคัญพี่น้องนะเราในเวลาเจอกับพี่น้องของเรานั่นนะต้องทางเขาขอดุอาให้ นั่นคือจะได้รับความสุข เจอกันก็ขอดุอาให้และด้วยกับอัสสลาม เวลาจะก่อนจากกันอีกก็ขอดุอาให้อีกขอให้อัลลอฮ์คุ้มครองขอให้ได้รับขออัลลอฮ์เมตตา อันนี้คือสังคมที่มีความสุขแต่ไม่ใช่ว่า สาปแช่งซึ่งกันและกัน นะจะจากกันก็ด่ากัน นะลับหลังก็นินทาลับหลังก็ สาปแช่งกัน ถ้าอย่างนั้นก็บ้านเมืองวุ่นวายพี่น้อง นี่แหละเราต้องหวังดี มุสลิมอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ต้องหวังดีกับพี่น้องของเขา ปรารถนาดีด้วยแสวงหาถ้าหากว่าพี่น้องของเขาอยู่ในหนทางที่ผิดเพี้ยน พยายามหาหนทางที่ ฮิดายะห์ให้แก่เขา ดะวะห์ให้แก่เขาด้วยดี อันนี้คือ อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์พี่น้องฉะนั้นเราก็ต้องระวังพี่น้องนะว่าจะมีแนวต่างๆที่คอยดึง วันนี้ก็เหมือนกันลูกหลานของพวกเรา ดูให้ดีพี่น้อง ว่าไปคบกับใคร อยู่กับกลุ่มไหนอยู่กับแนวทางไหนบ้างไม่งั้นโดนดึงพี่น้อง บางครั้งสุดท้ายก็ลูกหลานกลับมาเนี่ยมาตักฟีรพ่อแม่ของตัวเองไปเลย โดยที่ไม่รู้ตัว อันเนื่องมาจากว่าโดนใส่ เชื้อเพลิง นะบอกว่านี่แหละ สมัยนี้สังคมหมดแล้วกาเฟรทุกคน นะมองโลกในแง่มืดทุกอย่างเลย ไม่เว้นสักคนแม้กระทั่งพ่อแม่ของตนเองพี่น้องกลับมาแล้วก็มา นั่นเหมือนที่บางประเทศนั้น ลูกกลับมาฆ่าพ่อแม่ของตัวเองอันเนื่องมาจากมาตักฟีร เพราะอันเนื่องมาจากไปตามกลุ่มก่อการร้าย กลุ่มสุดโต่งนะกลุ่มพวกคอวาริชต่างๆเหล่านั้น นี่อันตรายอย่างยิ่งพี่น้องนะ ฉะนั้นว่าสำคัญคือลูกๆหลานๆของพวกเรานั้นนะให้อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ ขอดุอาให้อยู่ในแนวทางที่ดี มันให้พวกเขาขยันขันแข็งในการเรียนรู้ศาสนาอิสลาม นะผม นะพี่น้องนะอยากจะขอฝากตรงนี้ก็คือ ให้พวกเราขยันเรียน ให้ลูกหลานของเราพวกเราขยันเรียนพี่น้อง โดยเฉพาะขยันเรียนศาสนาเนี่ยเพราะว่ากลัวว่า ความรู้ศาสนาจะหดหายไป ยิ่งนับวัน นับคืนผู้รู้จะสูญสิ้น ผู้รู้จะล้มตายกัน แล้วก็นั่นแหละ ขาดคนผู้รู้พี่น้องความรู้ก็จะหายไปด้วยในสังคม ในเวลาเดียวกันเลยเพราะว่าขาดผู้ที่มาสอน เพราะว่าขาดผู้ที่มาให้ทางนำ นี่เลยพี่น้องนะผมขอร้องเราทุกๆคนและก็ลูกๆหลานๆของพวกเราด้วยพี่น้องพยายาม นะ ให้ความแนะนำพยายามให้กำลังใจพวกเขาขยันเรียนที่สุด นะให้กำลังใจลูกๆหลานๆพวกเราพี่น้องให้เรียนศาสนาให้มากๆนะเพราะเรากลัวว่า ความรู้จะหดหายนะพี่น้องลำบาก ไม่เช่นนั้นแล้วสังคมก็จะอยู่ อย่างลำบากพี่น้องนะ สังคมที่มีความสุขก็คือสังคมที่อยู่มีความรู้สังคมที่มีระบบระเบียบมีความดีงามอย่างมากมาย นะมีการสั่งใช้ทำความดีและห้ามปรามความชั่ว นะสังคมที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สังคมที่มีความมีอามานะห์ นะสังคมที่มีความไว้วางใจกัน นะไม่มีการโกหกหลอกลวง ไม่มีการโกงกันอะไรเหล่านี้ นะสังคมที่มีความบริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกันนั่นคือสังคมที่มีความสุขบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์และก็บริสุทธิ์ใจต่อพี่น้องของพวกเขาก็ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับพี่น้องครับเวลาก็หมดลงแล้วก็ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ ทรงเมตตาเราทุกๆคนขอดุอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราอยู่ในทางนำที่ถูกต้อง ให้เดินในหนทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ให้ปฏิบัติตามแนวทางอัลอิสลามที่ถูกต้อง นะให้อยู่บนความรู้บนฮุดา จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วขอดุอาให้ลูกหลานของพวกเราพี่น้องครอบครัวของพวกเราพี่น้องของพวกเราญาติของพวกเราให้อยู่ในหนทางที่ถูกต้อง นะให้อยู่ในเราะห์มะห์ของอัลลอฮ์ ใครที่อยู่ในหนทางที่ถูกต้องก็คืออยู่ในเราะห์มะห์ของอัลลอฮ์ อยู่ในความดีงามอันมากมายแล้วก็มันก็ไม่ใช่ยากพี่น้องให้เราเพียงเรียนรู้และให้ปฏิบัติตาม แล้วขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงปกป้องพวกเราจากสิ่งที่ชั่วร้ายต่างๆโรคร้ายต่างๆบาลาต่างๆพี่น้อง แล้วขอดุอาให้พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับอามาลของพวกเราและก็ทรงอภัยโทษ ให้แก่พวกเราด้วยเถิด ขอให้พระองค์ทรงลบบาปพวกเราให้หมดด้วยเถิดพี่น้องอย่าได้ถือสาพวกเราจากสิ่งที่ผ่านมา ก็วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้วัลลอฮุอาลัม วะศ็อลลัลลอฮุวะซัลลัมอะลานบีอีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์